สวัสดีครับพี่น้องอสมและสมาชิกสมาคมฌกส-อสมทุกท่านครับวันนี้มาตอบคำถามจากทางบ้าน ท่านถามว่าไม่จัดการทำ ภารกิจนะน่าจะทำน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ น่าจะถามประมาณว่าทำไมไม่จัดการเรื่องฌาปนกิจ ให้จ่ายเงินเท่ากันเหมือนฌาปนกิจกลุ่มอื่นเลยนะอันนี้มีประเด็นเรื่องของ การจ่ายเงินที่ปัจจุบันดูเหมือนทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์น้อยลงกว่าเมื่อก่อนนะครับท่านก็ตั้งประเด็นว่าทำไมไม่ทำเหมือนฌาปนกิจอื่นๆนะ ต้องอธิบายแบบนี้ครับ ก็เหมือนท่านเข้าใจนั่นแหละสมาคมฌาปนกิจอื่นที่หลายคนก็เข้าหลายสมาคมนะ สมาคมอื่นๆเนี่ยเวลาสมัครเขาหักค่าสมัครนะครับเขาหักค่าธรรมเนียมรายปี จะค่าบำรุงรายปีอะไรชื่ออะไรก็ตามแต่ แล้วเขาจะมีการหักเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า แล้วเขาจ่ายยอด ให้กับทายาทเท่ากันนะตัวอย่างเช่น เขาจะหักเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าสมมุติว่า เขาหักเงิน หนึ่งพัน บาทนะของสมาชิกทุกคน ที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับอันนี้สมาคมอื่นนะ แล้วพอแต่ละเดือนที่มีสมาชิกเสียชีวิตเขาก็จะหักเงินจาก หนึ่งพัน ที่หักเก็บไว้ก่อนล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละ ค่อยๆหักจากยอด หนึ่งพัน บาทนี้ไป แล้วเดือนหน้าสมาชิกค่อยสมทบเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นทายาทจะได้เงินสงเคราะห์เท่ากันสมมุติว่าถ้าได้ หนึ่งแสน บาท กรณีสมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายทายาทได้ หนึ่งแสน บาทก็จะจ่าย หนึ่งแสน บาทเท่ากัน ทายาททุกคนนะครับก็จะได้เงินจำนวนเท่ากัน ไม่มีใครได้มากได้น้อยอันนี้คือรูปแบบของฌาปนกิจอื่นนะที่ท่านพูดถึงนี่แหละ ทีนี้ฌกส-อสมเนี่ยมันไม่ได้ทำรูปแบบ เหมือนกับสมาคมฌาปนกิจอื่นนะครับท่านสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌกส-อสม ไม่ว่าจะเป็นอสมเป็นเจ้าที่หรือคู่สมรสท่านจ่ายเท่ากันนะ ตอนแรกเข้าเนี่ยเขามีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับค่าสมัครเนี่ยหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ และมีค่าบำรุงรายปียี่สิบห้าบาท ค่าสมัครจ่ายเพียงแค่ตอนเข้าครั้งเดียวหนึ่งร้อย ค่าธรรมเนียมรายปีค่าบำรุงรายปีเนี่ยก็จ่ายทุกปีปีละยี่สิบห้าบาท ก็จ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี้เบื้องต้นแค่นี้เองนะ พอเดือนถัดไปนะครับมีสมาชิกสมาคมเสียชีวิต คณะกรรมการก็จะประชุมกันและมีมติว่าจะหักนะครับ จำนวนเท่าใดต่อการเสียชีวิตหนึ่งรายอาทิเช่นปัจจุบันนี้ คณะกรรมการก็มีมติว่าให้หักจาก การเสียชีวิตหนึ่งรายหักที่ สามสิบเก้า สตางค์นะ เพราะฉะนั้นก็เอา สามสิบเก้า สตางค์นะครับไปคูณกับจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมด แล้วก็ไปหารให้กับทายาท มันจึงไม่เท่ากัน เพราะสมาคมไม่ได้มีการหักเงินล่วงหน้าสำรองกอดไว้แบบนี้ไม่ใช่ เขาหักเป็นครั้งคราวไปนะครับ แน่นอนมันต้องมีการรอเก็บ และรอจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับ ทายาทนะครับ ดังนั้นทายาท ของสมาชิกสมาคมฌกสสมจะได้รับเงิน ไม่เท่ากันนะครับ สมมติเดือนหน้าเขาบอกว่ากรรมการมีมติหัก สี่สิบ สตางค์ต่อการเสียชีวิตหนึ่งราย ยอดมันก็ต่างกันละ เพราะสมาคมมีสมาชิกล้านกว่าคนถูกไหมครับ แค่ขยับไปแค่หนึ่งสตางค์นะ ยอดมันก็ต่างกันเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ ในการจ่ายเงินให้ทายาทเนี่ย สมาคมฌกสสมเขาไม่เคยการันตีนะ ว่าทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ายอดประมาณการ เท่าที่สมาคมจะหักได้นะครับ พอหักได้ก้อนแรกก็จ่ายให้ก่อนนะ ก้อนที่หนึ่ง และเงินส่วนที่เหลือสมาคมบอกว่าจะจ่ายภายใน เก้าสิบ วัน หลังจากการจ่ายครั้งที่หนึ่ง เท่าที่หักจากสมาชิกได้ เพราะฉะนั้นถ้าหักไม่ได้จริงๆนะครับ ทายาทก็ ไม่ได้เงินครบตามยอดประมาณการแต่แรกหรอก เพราะมันมีคนที่เงินไม่ได้อยู่บัญชีอ่ะ ให้มีเงินพอหักอยู่แล้วทุกเดือนไม่ ไม่มีทางจะหักครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องเข้าใจตามนี้นะ การบริหารของสมาคมมันไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน ถ้าท่านยอมรับหลักเกณฑ์กติกาของฌกสสมเข้ามาแบบนี้แล้วนะ ท่านก็ต้องเข้าใจว่า สมาคมไม่ได้กอดเงินไว้แต่แรก เป็นการหัก แต่ละเดือนเป็นครั้งคราวไป และไม่ได้การันตีว่าจะจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะจ่ายได้เท่าที่สมาคมเนี่ยหักเงินนะครับ ซึ่งคนหักคือธกสนะ หักเงินจากบัญชีธนาคารธกสของสมาชิกทุกคน ซึ่งบางรายเงินมันไม่มีไม่มีในบัญชี มันก็หักไม่ได้ถูกต้องไหมครับ แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะของสมาคมเนี่ย เมื่อระบบหักเงินเป็นแบบนี้เนี่ย แน่นอนเมื่อสมาชิกเสียชีวิตเนี่ยนะครับ การจัดการศพตอนแรกนะครับ มันต้องใช้เงินจากที่อื่นมาสำรองจ่ายอยู่แล้ว เพราะอย่างน้อยเนี่ยท่านก็ต้องจัดการงานศพให้เสร็จสิ้นก่อน ถึงจะ ดำเนินการทำเรื่องนะครับ ให้กับสมาคมเพื่อจะเบิกจ่ายเงินก้อนนี้นะครับ ไม่ได้จ่ายวันนี้พรุ่งนี้ เสียชีวิตวันนี้พรุ่งนี้จ่ายเลยเหมือนสมาคมอื่นๆไม่ใช่แบบนั้น ต้องรอเวลา ให้กรรมการมีมติไวสุดก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะ น่าจะตอบ คำถามจากทางบ้านเพื่อให้สมาชิกทุกคนได้ทราบและกระจ่างมากขึ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับสมาชิกทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สะท้อนความคิดเห็นแบบนี้มา ถามประเด็นไหนมาถ้าผมตอบได้ก็จะตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ